สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากนาพี่น้องกลับมาจากฟาร์ม <laughs> นึกออกได้ว่าจะทำวิดีโออะไรเนาะแบบรวดเร็วคือวิดีโอตอบคำถาม มีพี่คนหนึ่งแล้วก็ ประมาณสักสองสามคอมเมนต์มากเนาะที่รออยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นรออยากให้ทรายเล่าสู่ฟังว่าทำไมเนาะค่ะก็เลยจะเล่าสู่ฟังเพราะถ้าเขียนก็คงยาวแล้วก็เขียนตอบคนนั้นเขียนตอบคนนี้มันเยอะก็คือมาเล่าสู่ทุกคนฟังเลยเนาะมันจะได้เป็นคำตอบหลายๆคนจะได้รู้เลยนะพี่น้องค่ะ <laughs> ส้มกับเป็นอย่างเด้อฟังแต่เสียงจ้ะฟังเสียงเอานะคะ ไม่ต้องดูหน้าหลับตา <laughs> เนาะ คำถามที่เพิ่นถามว่าทำไมไม่ให้คุณย่านอนข้างล่างทำไมต้องให้คุณย่าขึ้นขึ้นลงลงข้างบนบ้านเนี่ยสนะจ้าพี่น้องอายุ 90 แล้ว 91 เลยล่ะ ตอนนี้เนาะมันอันตรายนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเสนาเพิ่นเป็นห่วง ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะนั่นละแต่ว่าเฮาก็สิตอบให้ฟังว่าทำไมเนาะเหตุผลของครอบครัวเรา เป็นก็ธรรมดาเลยเหตุผลจริงๆจริงๆเลยก็คือ ถ้ามันมีห้องข้างล่างก็คงให้นอนใช่ไหมพี่น้องแต่ ก็คือมันไม่มีห้อง บ้านเรานี่มีห้องนอนข้างบนสามห้องนอนเนาะนั่นแหละจ้ะไม่มีห้องข้างล่างเนาะพี่น้องคะแล้วทีนี้นะ คุณย่านะคะ ตอนนี้ยังจัดการตัวเองได้อยู่เนาะยังจัดการตัวเองได้อยู่คือขึ้นลงได้ปกติเขาก็ระวังของเขานั่นแหละพี่น้องคะเขาอายุมากแต่ว่าถามท่านแล้วว่าจะเอายังไงเนาะ นั่นแหละว่าขึ้นไหวไหมเขายังไหวอยู่เนาะค่ะถ้าท่านบอกว่าไหวก็คือไหวพี่น้อง เราเป็นคนที่เป็นห่วงเราจะไม่ ยัดเยียดเนาะเขาเอ่นว่าถ้าเป็นห่วงเกินมันจะเป็นการยัดเยียดเป็นการทำให้คนที่เขา สามารถทำอะไรได้อยู่ที่เขาบอกว่าเขาทำได้ ถ้าเราบอกว่าโอ๊ยเธอทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นเธอแก่แล้วอะไรมันเป็นสิ่งที่แบบว่า อันนี้ตามบ้านเรานะตามครอบครัวเราคือเราจะไม่ทำถ้าถามแล้วเขาบอกว่าเขาโอเค เขา manage ภาษาอังกฤษเนาะ manage ก็คือจัดการได้อย่างสนะพี่น้องนั่นแหละ พวกไส้เนี่ยครอบครัวไส้มีแผนวางแผนไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงถ้าคุณย่าเขาขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ เราจะใช้อันนั้นพี่น้องคะเหมือนลิฟต์นะเขาเอ่ยเหมือนลิฟต์เนาะที่นี่เขาใช้กันทั่วไปเลยเนาะเหมือนลิฟต์เป็นเก้าอี้นั่งไฟฟ้ากดน้องก็จะพาขึ้นไปตามบันไดเขาเอิ้น stair ก็คือบันไดนะ stair ลิฟต์เขาเอิ้นมันจะขึ้นไปบนบันไดแล้วก็ไปจอดไว้ก็เดิน เวลาจะลงก็นั่งแล้วก็กดมันก็จะลงมาในสนะพี่น้องนั่นแหละแต่คุณยายังบ่ต้องการพี่น้องคะเนาะไซก็เลยจะเล่าสู่ฟังว่าคนที่นี่เนี่ย เขาจะไม่ได้มาแบบเหมือนมีห้องโล่งๆอยู่ข้างล่างบ้านเรานี่ ทำไมไม่เอาผ้าม่านมากั้นเอาเตียงมาตั้งนอนได้ในสนะที่นี่เขาไม่นิยมนะคะพี่น้องถ้าจะเป็นห้องนอนก็คือต้องห้องนอน properly ก็คือห้องนอนจริงๆในสนะก็ต้องทำห้องนอน ก็คือมาทำก่ออิฐก่ออะไรตั้งคือเป็นห้องนอนจริงๆในสนะ ของบ้านเรานี่ไม่ทำนะคะ มีเหมือนที่เล่าสู่ฟังนั่นแหละว่ามีแผนคือใช้ stair lift คือใช้บันไดเลื่อนง่ายที่สุดกว่าอย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเรามาทำตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องคะมันหนักเกินไปเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆ ไม่ใช่เรียกช่างมาเลยทำเดือนหนึ่งเสร็จไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่น้องคะหรือว่ากี่อาทิตย์อย่างนี้ อันนี้คือต้องขออนุญาตทำแปลนขออนุญาต แล้วก็หลังขออนุญาตรอช่าง ช่างทำอีกโอ้ยตกเป็นปีใช่นะแล้วก็การทำนี่ที่นี่เหมือนที่ทรายเล่าวิดีโอก่อนเนาะถ้าทำอะไรก็ช่าง มันจะ stress มันจะเครียดสำหรับคุณย่าแล้วก็เราเนี่ยแหละพอช่างมาแต่เช้าต้องตื่นแต่เช้า ช่างกลับต้องทำความสะอาดบ้าน โอ้ยคือมันไม่มีที่ไปนั่งเล่นไปบ้านญาติเวลาเขามาทำห้องอะไรอย่างนี้พี่น้องเนาะเราไม่ทำแต่ว่าถ้าเราอยากมีห้องข้างล่าง เราก็ต้องไปซื้อตรงที่มีห้องข้างล่างสำเร็จเลย แต่คนไหนที่เขาสามารถทำได้เนาะบางคนเขาก็ทำนั่นแหละจ้ะพวกที่หนุ่มๆหรือว่าครอบครัวที่แบบสภาพโอเคที่เขาจะทำเขาก็ทำห้องเพิ่มได้ แต่ว่าใช้เวลานานหน่อยลักษณะแต่ว่าบ้านเราก็คือไม่ทำนะคะ ถ้าอยากได้จะไปซื้อบ้านใหม่ พี่น้องคะขายบ้านแล้วก็ไปซื้อที่ใหม่ แล้วก็แล้วคือไม่ทำสักอย่างเลยก็คือหนึ่งไม่ขาย <laughs> ไม่ย้าย จะทำคือแผนเหมือนที่เล่าสู่ฟังคือ ซื้อบันไดเลื่อนเนาะพี่น้องคะนั่นแหละจบง่ายสบาย แต่แค่ว่าคุณย่ายังไม่พร้อมที่จะเอา ไม่ใช่ว่า เราเป็นห่วงมาก เธอต้องเอานะ อะไรอย่างนี้เขาเป็นการยัดเยียดนะพี่น้องคือคุณย่าโอเคมาตอนนี้นะสันนะพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเล่าสู่ฟังว่า ถ้าจะนอนแบบกั้นม่านกั้นอะไรนี่ ไม่เห็นเลยพี่น้อง ส่วนใหญ่เลยเขาไม่ทำมีส่วนน้อยที่ทำที่ทรายเห็นก็คือหมู่บ้านที่ย่าจนเคยอาศัยอยู่คนที่ย่าจนรู้จักเพื่อนเป็นมะเร็งเนาะค่ะก็รักษาที่โรงพยาบาลนั่นแหละคือระยะสุดท้ายแล้วหมอเขาจะส่งไปอยู่ที่บ้านโอ้ยไม่ใช่บ้านเขาเรียกว่าโรงพยาบาลของคนระยะสุดท้ายนะใกล้ใกล้ใกล้เสียชีวิตนะเขาเอิญเขาไม่อยากไปเขาขออยากอยู่บ้านนะสินะค่ะเออเขาซึ่งมาอยู่บ้านอยู่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนาะค่ะเขาก็เอาม่านกั้นที่ทรายเห็น แล้วก็หมอก็เอาเตียงหมอมาสินะเอาเตียงที่โรงพยาบาลมา แล้วก็มีหมอเที่ยวมาดูนะสินะค่ะ ประมาณ2อาทิตย์เขาก็เสียชีวิตนะสินะค่ะ แต่ว่าถ้าให้จะมากั้นห้องนอนแบบว่าบ้านเราเหมือนถึงเป็นนอกไส้เนี่ยยิ่งนอนง่ายเออปูเสื่อปูที่นอนนอนเนาะแล้วก็ตอนเช้ามาก็เก็บกันสิไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ที่นี่เนาะ <laughs> หมายถึงว่าลักษณะถ้าคิดง่าย ๆ ก็คือเหมือนถึงเอาเตียงมาตั้งเป็นเตียงนอนจริงๆ แล้วก็กั้นม่านไว้อย่างนี้ก็คือก็เขาก็ไม่นิยมเหมือนที่ทรายเล่าสู่ฟังนั่นแหละจ้ะมันจะเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะแผนการของพวกทรายคือแผนการเนาะ <laughs> คือแผนที่เราวางไว้ก็คือ Stairlift เนาะพี่น้องจ๋า stairlift ทีนี้มันก็มีว่าคุณจะซื้อเองมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะซื้อเองก็แล้วแต่สภาพพี่น้องมือสองมือหนึ่งก็มีแบบดีๆเลย100,000 100,000 บาทไม่ได้แพงเลยเนาะค่ะมาติดตั้งให้เรียบร้อยอย่างสินะหรือมีทางเลือกหนึ่งคุณสามารถโทรให้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะหน่วยงานรัฐบาลช่วยนะคะเขาจะเอามาติดของรัฐบาลที่จะมาติดแล้วก็ดูแลให้ด้วยแต่มันอาจจะไม่ได้สะดวกเท่ากับของตัวเองซื้อเนาะอาจจะรอหน่อยหรืออะไรเนี่ยเขาจะมาประเมินนั่นแหละพี่น้องนั่นแหละคือการช่วยเหลือของเขาที่นี่โอเคมากเขาก็จะมาประเมินถ้าคุณเร่งด่วนจะใช้เขาก็เอามาอย่างเร็วพี่น้องเวลามันเสียเราก็โทรไปเขาก็จะมาจัดการ แล้วก็เวลาที่ เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ต้องโทรให้เขา มาเอาไปจังสินะมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องเหมือนคุณย่านี่ เวลาที่ตอนอยู่โรงพยาบาล เนาะตอนที่เขาจะ discharge คือให้กลับบ้านนี่ เขาให้คุณย่าไปอยู่บ้านพักคนชราก่อนนะคะตอนนั้นคือที่ฟื้นฟู nursing home ไม่ใช่บ้านพักคนชรามันจะมี home care คือคนที่แบบแข็งแรงกับ nursing home คือคนที่ต้องการช่วยความช่วยเหลือแบบมีพยาบาลมีอะไรเนาะเขาจะไปให้ย่าไปอยู่ nursing home ก่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพตัวเองถ้าดีเขาก็จะให้ออกไปอยู่บ้านตัวเองนะตอนนั้นแหละคุณย่าเขาบอกเขาไม่ไปเนาะเขาบอกเขาขอถามลูกชายเขาก่อนถ้าลูกชายให้อยู่บ้านด้วยเขาก็จะมาอยู่บ้านลูกชายนั่นแหละตั้งแต่นั้นเลยก็เลยมาอยู่ด้วยกันเลยพี่น้องนั่นแหละเป็นแบบนั้นเนาะก็คือเขาจะประเมินเขาจะดูแลคนสูงอายุดีมากๆที่นี่เนาะเราอย่างคุณย่าเห็นไหมเราโทรไปบอกว่าเราไม่สามารถที่ ช่วยคุณย่าบางครั้งหาม ไม่ใช่หามเนาะ พยุงขึ้นรถตรงนี้นั่นยากให้หมอมาได้ไหมหมอเขาก็มาที่บ้านนะสินะพี่น้องคะนอกจากแบบว่าโอ้มาตรวจแล้วคุณจะต้องไปโรงพยาบาลนะนะสิเขาก็เรียกรถฉุกเฉินมารับนี่คือแบบ สีซ่าเห็นเนาะเขาใส่ใจ ผู้สูงอายุมาก โทรมา ตลอดเลยของคุณยายโทรหาไมเคิลว่า ถึงนัดแล้วนะ ประจำปีโรคที่เขาจะ เขาเรียกว่าตรวจเพราะว่าคุณย่ามีโรคหอบหืดอะไรที่เขาไม่ได้ไปตรวจทุกครั้งที่ไปรับยาแต่เขาจะคล้ายๆว่ารีวิวคือไปตรวจปีละหนึ่งครั้งแกสนาพี่น้องแล้วก็ตรวจเลือดบ่อยมากคือสิก็ส่งข้อความมาเพราะว่าย่านี่จะให้ไมเคิลเป็นคนดูแลเลยย่าจะไม่รับรู้อะไรนอกจากไมเคิลบอกแกสนาให้ไมเคิลเป็นตัวแทนเขาก็จะส่งมาบอกถึงเวลาตรวจเลือดประจำปีแล้วนะถึงเวลาเช็คนั่นเช็คนี่โอ้ยผู้สูงอายุเขาดูแลดีนั่นแหละคือสวัสดิการของเขาพี่น้องคะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละคือเหมือนคุณย่านี่ถ้าไม่มีญาติหรือว่าไม่มีใครดูแลนี่ก็จะต้องไปอยู่บ้านพักคนชราโดยที่รัฐบาลดูแลพี่น้องนั่นแหละถ้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะเป็นแบบนั้นนะคะโดยที่ถ้าไม่มีสมบัติอะไรเลยก็คืออยู่ฟรีถ้าคุณมีสมบัติ คุณมีเงินเดือนเยอะๆ คุณเลือกเป็นของเอกชนก็ได้ หรือจะเลือกของรัฐบาลก็ได้ แต่ว่ารัฐบาลนี่เขาจะ ถ้ามีเงินเยอะๆนะคะ หมายถึงมีที่มีทางอะไรนี่ ถ้าคุณไปอยู่แล้วอยู่นานเกินนะสินะ เงินเกษียณของคุณเนี่ย ไม่พอที่จะจ่ายนะสิ เขาก็สามารถที่จะไปขายบ้านของคุณได้ ไปขายที่ของคุณได้มาดูแลคุณในบ้านพักกันสินี่มันจะเป็นแบบนั้นเนี่ยพี่น้องเนาะ แต่ว่าในเบื้องต้นถ้าคุณไม่มีอะไรเลยนี่ มันจะดีที่นี่ถ้าไปอยู่บ้านพักนะ <laughs> พี่น้องจริงๆเขาอันนี้คือพูดความจริงสู่ฟัง ก็คือรัฐบาลจ่ายหมดทั้งหมดเลยบ้านพักคนชราจ่ายทุกอย่างให้คุณ แต่ถ้าคนไหนมีสมบัติเนาะถ้าคนไหนมีสมบัติ คุณก็อยู่ได้เหมือนกัน อยู่ไปเท่าที่เขาจะจ่ายได้เนาะเท่าที่เขาจะจ่ายรัฐบาลจ่ายได้ ทีนี้ถ้ามันเกินงบเขาเกินไปเนี่ยเขาก็จะมองหาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะอันนี้คือพูดแบบอนุบาลพูดเขาก็จะมองหาแล้วว่าคุณมีสมบัติไหมเออจากเงินเกษียณของคุณเดือนแล้วเท่านี้เนี่ย มันนานแล้วนะแบบว่าแล้วมันเกินงบเปอร์เซ็นต์นะเออเขาก็จะมองหาว่ามีอะไรที่สามารถที่จะขายมาดูแลเขา แต่ว่าถ้าคนที่ไปอยู่บ้านพักคนชราตายไปก่อนก็ไม่เป็นไรสินะเนาะเขาสิมีระบบของเขาล่ะว่ากี่เดือนกี่ปีของเขาพี่น้อง แต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีสมบัติก็คือไม่ได้ต้องเสียเงินเลยนะสินะ <laughs> พี่น้อง อันนี้เล่าสู่ฟังเนาะว่าเล่าเลยมาจากที่ระบบการดูแลผู้สูงอายุให้ฟังนั่นแหละเนาะพี่น้องคะของพวกไส้ก็คือตอบคำถามตอนนั้นแหละว่าทำไมเนาะเหตุผลหลักๆเลยก็มันไม่มีห้องเนาะแล้วทีนี้ไม่มีห้องแล้วทำไงถ้าคุณย่าขึ้นลงไม่ได้ ก็คือทำนั่นแหละเอาเรียก stairlift มาติดลักษณะพี่น้องนั่นแหละแค่นี้แหละบ่มีอย่างมากมายโอ๊ยคุณสามี
Sorry.
เนาะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่แค่ว่าคุณย่าเขาไม่พร้อม ถึงว่าเราดูว่าเขาแก่ในบางคนเขาก็จะคิดว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นะจังสินะถึงฉันแก่ตอนนี้ ฉันยังช่วยเหลือตัวเองได้เหมือนคนที่นี่เหมือนคุณย่าเหมือนกัน แต่ก่อนเขาไม่เคยคิดที่จะมาอยู่กับพวกไซมีแต่คนถามตลอดเลยว่าทำไมไม่ชวนคุณย่ามาอยู่ด้วยทำไมไม่ชวนนั่นคือยังไม่ถึงเวลา ถ้าเขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองเขาจะทำก่อนนะสนะพี่น้องเหมือนคุณย่านี่ทำขับรถเองอยู่บ้านเองจนถึง 88 ปีนะคะ อายุ 88 ปี ถ้าตอนนั้นนะถ้าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลตอนนั้น คุณย่าเขาก็คงแข็งแรงอยู่เองได้เหมือนหลาย ๆ คนเนาะเพื่อนคุณย่านี่90 93 93ยังอยู่คนเดียวเลยในสนานั่นยายโรดนะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง ไม่ได้ส่งข่าวกันนานแล้วกับย่าเป็นอย่างนั้นเนาะจนกว่าเขาจะว่าเขาทำไม่ได้ก็คือจึงมีแผนต่อไปเหมือนบ้านทรายมีแผนต่อไปก็คือ ซื้อ stairlift นั่นแหละแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นแหละจ้านั่นแหละไปแล้ววิดีโอนี่ bye bye นะคะ ตอบให้แล้วค่ะ บ๊ายบาย